สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ ยินดีต้อนรับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกๆคนด้วยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีของอ่าความสำเร็จ เป็นปีของความสุข เป็นปีของความสมหวังของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนทุกๆคน ขอให้มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณคุณคือชาวธาตุลมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตก่อนนะ ขอดูอดีตของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ อดีตที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเจออะไรมาบ้างคะในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ สองถ้วย สองดาบ และเป็นไพ่ห้าไม้เท้าค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะ เดียวกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ มันรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนน่าจะเหมือนกับเจอใครสักคนหนึ่งที่ถูกอกถูกใจอะไรประมาณเนี้ย เออ หน้าตาดีนะคะ เอ่อ มีคนรอบๆเยอะ มีคนชอบเยอะนะคะ เจอคนถูกใจถูกสเปคแหละว่างั้นนะคะ แต่ว่ามีอุปสรรคอยู่ อุปสรรคในที่นี้นะคะ คือหนึ่ง ตัวเราไม่ค่อยจะกล้าสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับเรารู้สึกว่าเราด้อย เรารู้สึกว่าเราแบบจีบไม่ติดหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม หรือสอง อุปสรรคสองก็คือมีคู่แข่ง คนคนนั้นที่เราชอบ เขามีคนชอบเขาเยอะ เขามีเสน่ห์นะคะ ไปไหนก็มีแต่คนรุมรัก มีแต่คนรุมสนใจ เออ มันแบบเรามีคู่แข่งเยอะอะ เออ ประมาณนั้น เลยทำให้ตัวชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเองอะค่ะ ชอบ แต่ก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปหา เออ เหมือนกับแอบแอบชอบอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือกรณีที่สอง เรารู้สึกว่า ไม่กล้าเปิดใจ ถามว่าชอบไหมชอบ คุยได้ไหมคุยได้ แต่ไม่กล้าเปิดใจ ใจนึงก็เหมือน คือมันมีไพ่ของของคนตีกันอะไพ่ห้าไม้เท้า แต่มันรู้สึกว่าคุณไม่ได้ไปตีกับใครหรอก มันรู้สึกว่าคุณแบบว่าเหมือนกับตีกับใจตัวเองอะความคิดตีกับใจตัวเองว่าจะเปิดใจดีเนาะหรือว่าไม่หรือว่าจะไม่เปิดใจดีเนาะอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เออแบบกล้าๆกลัวๆยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไรประมาณนี้นะคะทั้งที่ก็ชอบแหละเออ เนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งโวลุ่มเสียงให้ดังขึ้น หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยนะคะ จะได้รับฟังได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สามถ้วย Temperance ค่ะ Empress และเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า โอ้ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนู โดดเด่นมากๆในชาวราศีธนูลัคนาธนู อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรืออาจจะเป็นชาววันศุกร์ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในช่วงเดือนในช่วงครึ่งเดือนแรกนะ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมนี้ คนที่คุณเล็งไว้อะเออ เดินหน้าเลยค่ะ มีโอกาสที่เขาจะเลือกเรา และมีโอกาสที่ จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ เพราะว่ามีไพ่ของการเฉลิมฉลองเนาะ เป็นไพ่ของความเขาเรียกว่าเป็นไพ่ของของการแบบดีใจอะเออ แบบว่าได้เริ่มต้น ได้พัฒนา ได้คุย ได้แลกเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน นะคะ คือ คุณอย่า คุณอย่าสบประมาทตัวเองอะเออ คุณอย่าเอาความแบบไม่มั่นใจมากลบเสน่ห์ของตัวเองไปนะคะ ดังนั้นหมายรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ถ้าหากว่าคุณชอบใครอะเออ คุณเข้าหาได้เลยนะ เข้าหาได้เลยนะคะ ลองดูค่ะ หมายรู้สึกว่าไพ่บอกว่าต้องลองอะเออ ต้องลองพยายามดูนะคะ แล้วก็ต้องลองเปิดใจตัวเองด้วย มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้น มีโอกาสที่จะได้ทำความรู้จัก อืม นะคะ ตรงนี้ แต่ แต่อย่าเพิ่งรีบร้อนนะ ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งรีบร้อน เออ การเข้าหาหรือว่าการทำความรู้จักกันเนี่ย เข้าไปในสถานะของเพื่อนก่อน เข้าไปในสถานะของคนที่เปิดใจก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอาตัวเองทุ่มลงไปอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดูไปก่อน คุยคุยไปก่อน พัฒ อ่า เรียนรู้ ศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปนะคะ ประมาณนี้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ เจ็ดเหรียญนะคะ อ่า Judgment ค่ะ หกดาบนะคะ และเป็นไพ่ Strength ค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มันรู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ถ้าหากคุณเปิดใจกับคนนี้แน่นอนค่ะ ตอนแรกอะไรอะไรมันก็ดีถูกต้องปะ ทั้งสองคนต่างหันด้านดีให้เข้าแก่ให้ให้เข้าหากัน เออ แต่ว่าคุณต้องเข้าใจสัจธรรมด้วยว่าคนเราร้อยพ่อพันแม่ต่างคนต่างความคิดต่างคนต่างที่มาต่างคนต่างการเลี้ยงดู ดังนั้นมันก็จะมีอะไรบางอย่างที่ต้องปรับตัวเข้าหากัน เออ มันต้องใช้เวลาจริงๆ ช่วงแรกๆนะคะ ในการคุยในการทำความรู้จักกันมันก็ดีแหละ เออ แต่ว่าเมื่อหมดช่วงโปรโมชั่นไปแล้ว มันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ปัญหาที่เราอาจจะไม่เข้าใจกัน หรือว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เราปรับตัวไม่ได้ อืม ก็มีโอกาสที่คุณจะหันหลังให้ หรือถ้าหากว่าใครที่คิดจะสู้ก็ได้นะคะ เพราะว่าคิดจะปรับก็ได้ เพราะว่ามีไพ่สเตรนขึ้นมาอยู่ เออ แต่มันก็ยังมีไพ่ของคนที่รอคอยนะคะ ในการปรับตัว ในการแก้ไข ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเลือกที่จะไปต่อหรือไม่ไปต่อ ก็ดีทั้งนั้นค่ะ อยู่ที่คุณเปิดใจเรียนรู้แล้วก็เติบโตกับความสัมพันธ์นั้นๆ กับคนคนนั้นนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ มอง มอง มองความสัมพันธ์ให้เป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะคะว่า เมื่อเราได้อ่านเราก็จะได้เรียนรู้ เราก็จะได้ประสบการณ์ แล้วเราก็จะเติบโตมากขึ้น แล้ว ในอนาคตเราก็จะเข้มแข็ง แล้วเราก็จะไม่ผิดพลาดใน ใน ใน ในจุดเดิมๆอีกนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำค่ะในเรื่องราวความรักให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่สี่ดาบ เจ็ดถ้วย ควีนถือเหรียญ และเป็นไพ่เก้าดาบค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนไพ่ทาโร่แนะนำว่าอย่าเพิ่งวิตกกังวล อย่าเพิ่งกลัว อย่าเพิ่งเครียด อย่าเพิ่งแบบจินตนาการมากจนเกินไป เอาวันนี้ก่อน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำทุกวัน ทำทุกเรื่องราว ใส่ใจนะคะ ทุกการกระทำ ทุกความรู้สึกให้มันดีที่สุดในวันนี้ อย่าเพิ่งกังวลว่า เอ้ย เราจะได้คบไหม เราจะคบกันไปได้ไกลไหม มันคนคนนี้จะใช่เนื้อคู่เราไหม หรือว่าคนนี้จะแบบสามารถแต่งงานมีลูกด้วยกันได้ไหม อะไรเงี้ย อย่าเพิ่งคิด เอาวันนี้ก่อน เอาตรงนี้ก่อน เอาความสัมพันธ์ณวันนี้ก่อน ตอนนี้อ่ะคุณเป็นแฟนกับเขาหรือยัง คุณยังไม่ได้เป็นแฟนเลย คุณก็แค่แบบว่าทำความรู้จักกันเบื้องต้น ยังไม่รู้เลยว่าเขาชอบเราไหม เอาวันนี้ก่อน ทำวันนี้ให้ประทับใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อน อย่าเพิ่งคิดมาก อย่าเพิ่งวิตกกังวล อย่าเพิ่งคาดหวังนะคะ เนาะ เอาวันนี้ก่อน เอาวันนี้ให้ดีก่อน อย่าเพิ่งคิดมาก อย่าเพิ่งคิดเยอะนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะ อยู่กับปัจจุบัน มีความสุขกับทุกๆวัน กับทุกๆการกระทำ ทุกๆความ คิด แล้วก็ความรู้สึก ก็พอนะคะ จะประมาณนี้เลยนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับใหม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ